มีข่าวว่าแฟนคลับส่งของให้เราแล้วมันมีแบบว่าเป็นเล่นคุณไสยอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อ ไม่มีครับไม่มี
เพราะว่าคนใกล้ตัวเป็นคนรับไปแทน
ผู้จัดการเหรอไม่มีครับเป็นไปไม่ได้หรอกครับคำว่าแฟนคลับเนี่ยก็ต้องรักกัน เรารักเขาเขารักเราจะมาทำอย่างนี้ ไม่น่าจะได้นะแล้วนี่ก็2013แล้วนะผมเนี่ยเชื่อเรื่องกรรมเรื่องความดีเรื่องความชั่วนะครับตามแบบฉบับของพระพุทธศาสนาแต่เรื่องผมเชื่อเรื่องแค่เรื่องของบนข่าวแค่นั้นเองทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วยังไงผมก็สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ตลอดเวลาจะกินอะไรก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจในสิ่งของไหนแล้วก็นึกพุทโธนึกถึงพระพุทธเจ้าแค่นั้นเองครับแล้วผมคิดว่าคุณไสยอะไรต่างๆก็จะไม่สามารถจะเข้าเราได้
เคยได้รับของแปลกๆอะไรทำนองนี้ไหม
ของแปลกๆไม่เคยครับ แปลกที่สุดคงเป็นเกงในมั้งดีครับสนุกสนานดีเฮฮาช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรสบายๆครับไม่นะ ผมไม่ได้ติดต่อมานานมากแล้วให้ผมเดานะครับตอนที่ผมเข้าวงการในรายการเดอะสตาร์เนี่ยก็มีพี่ดีเจคนหนึ่งก็รู้จักกันเฮ้ยชวนมาเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ยผมบอกโอ้โหดีดีดีแล้วบอกว่าให้เกียรติเขาพี่สัมภาษณ์ในเดอะสตาร์ด้วยสิก็ออกรายการเดอะสตาร์ก็ปกติครับ
แต่ที่ เขาเป็นเอดส์
โอ้ที่ผมไม่ทราบจริงๆผมไม่ทราบจริงๆจริงๆได้นะเพราะผมมีอะไรผมเฉยๆอยู่แล้วมันเราไม่มีอะไรเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีแล้วยังไงเราก็คนเคยรู้จักกันอะไรกันก็ได้นะเพราะผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วทำได้เฮฮาเฮฮา จริงๆเอาข้อมูลผมไปเพิ่มก็ได้มันจะได้แบบได้ดูจริงจังหน่อยอย่างเงี้ยเรารู้จักกันเรารู้จักคนเยอะเราเคยรู้จักใครใครมีบุญคุณกับเราเรารู้จักกันเยอะเนี่ยคือเรื่องชื่อเสียงกับผมเนี่ยมันอยู่ไกลกันมากผมเป็นคนรักในการทำงานรักในการร้องเพลงแค่นั้นน่ะชื่อเสียงก็เอาวางไว้ยังไงเป็นชื่อเสียงเป็นสิ่งที่คนมอบให้อะเนาะ
เขาพาพี่บี้ไปหลอกถ่ายแบบอย่างนั้นนิดนึง
อุ้ยไม่หลอกไม่หลอกครับทุกๆการตัดสินใจของผมเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่มีสติแล้วบุญคุณไม่เคยลืมครับผมเป็นคนไม่เคยลืมบุญคุณคน แต่ลืมชื่อมีจำหน้าได้ แล้วก็ ชื่ออะไรนะแต่อ๋อแต่ผมจำได้ว่าใครมีบุญคุณอะไรกับเราเพราะผมผู้มีบุญคุณผมเยอะมากในชีวิตนี้